สวัสดีครับเพิ่งขุดหลุมเสร็จนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาปลูกไม้ดอกเป็นไม้ดอกหอมนะครับตัวนี้เป็นต้นราตรีนะครับ ตัวนี้เป็นหอมหมื่นลี้นะครับ ตัวนี้เป็นหอมเจ็ดชั้นนะครับอาจจะผิดผิดถูกถูกบ้างนะครับ <laughs> ถ้าผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะครับซื้อมาพร้อมกันแล้วก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับตัวนี้ราตรีหรือบุหงาสาหลีก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ดูจากใบแล้วน่าจะเป็นราตรีนะครับใบคล้ายๆกันน่าจะเป็นต้นราตรีสองต้นนะครับ ตัวนี้นี่บุหงาสาหลีนะครับใบจะใหญ่กว่าราตรีนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นราชาวดีนะครับจำกลิ่นได้แม่นเลยคือตัวนี้เคยได้กลิ่นตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะครับที่บ้านตอนเด็กๆเคยปลูกไว้นะครับตัวนี้จะ หอมคลาสสิกมากนะครับสำหรับราชาวดีดอกจะขาวๆเป็นพวงๆคล้ายๆหางกระรอกนะครับเป็นปุยๆสีขาวๆดอกจะหอมมากนะครับคลาสสิก ตัวนี้เป็นกระดังงาสงขลานะครับกระดังงาจะมีสองอย่างมั้งนะครับกระดังงาสงขลาจะไม่เลื้อยนะครับแล้วก็ดอกจะเป็นยิงอีกงอๆอย่างนี้นะครับกับกระดังงาอีกอันหนึ่งที่เขาชอบเอาไปทำเป็นซุ้มนะครับเลื้อยขึ้นซุ้มขึ้นหลังคา ดอกจะสีคล้ายๆกันแต่ดอกเขาจะเรียงสวยกว่านี้ตรงกว่านี้นะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่งิกงองอครับอันนั้นก็กระดังงาอีกแบบหนึ่งหอมแรงเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาปลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต้นนะครับขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะไปปลูกกันครับ เดี๋ยวดินพวกนี้นะครับลองก้นหลุมเป็นพวก ปุ๋ยคอกพวกเศษดินเศษใบไม้เศษจอมปลวกอะไรทั้งหลายแหล่นะครับที่มันย่อยๆเราก็จะคลุกกันแล้วก็จะไปลองก้นหลุมนะครับ มาครับ เดี๋ยวก็ <coughs> โกยดินเดิมออกมาก่อน นะครับแล้วก็ลองพวกดินที่เรา หมักไว้ผสมไว้นะครับนิดๆหน่อยๆพอแล้วก็เอาดินเก่ามาปนๆ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือปลูกตามรีวิวเลยนะครับถ้าให้เลือกปลูกได้ชนิดเดียวนะครับ เขาจะแนะนำให้ปลูกดอกแก้วหรือดอกราตรีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องการแบบหอมจริงๆนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราจะปลูกราตรีก่อนเป็นต้นแรกนะครับทีนี้ผมจะดูลักษณะใบนะครับว่า แบบไหนอยู่ในแดดหรือ ในร่มถ้าใบอย่างเงี้ยสู้แดดได้พอประมาณ เดานะครับ แต่ถ้าแบบเนี้ยใบแข็งๆอย่างเงี้ยอันนี้ หอมหมื่นลี้อันนี้น่าจะ สู้แดดได้ดี นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยใบออกนิ่มๆบุหงาสาหลี ตัวนี้น่าจะ ชอบร่ม เนี่ยครับ ใบออกเป็นนิ่มๆอย่างเงี้ย นะครับ คือถ้าโดนแดดเผามากๆ มันอาจจะละลายกรอบนะครับ หอมเจ็ดชั้นก็จะมาอยู่ ร่มๆนิดนึงลำไรนะครับ ส่วน ราชาวดีเนี่ยเป็นใบแบบแข็งๆ ทนๆ ออกทรงทนๆเงี้ยก็จะมารับแดดนิดนึงนะครับ ต่อไป กระดังงาสงขาเป็นทรงต้นใหญ่ อย่างนี้นะครับ แต่ใบก็ พอประมาณไม่ได้ว่าสู้แดดจัดอะไรมากนะครับ แต่น่าจะอยู่กลางแดดก็พอได้นะครับ ก็จะรับแดดนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นราตรีอีกต้นหนึ่งนะครับ เอามาปลูกริมสุดเลยนะครับ ถ้าหอมก็ถ้ามันหอมจริงๆอย่างที่รีวิวนะครับ ก็จะ ได้กลิ่นแรงกว่าเพื่อนอยู่ริมขอบไปเลยนะครับไป ลงมือปลูกกัน เลยครับราตรีนะครับ ต้นแรกของเราฉีกถุงนะครับ ปึ๊บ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  เอาดินเดิมไว้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะถุงแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ แกะถุงแล้วก็ เอาดินเก่ากบเข้าไปนะครับ ใครมีดินหมักมีปุ๋ยอะไรก็ ลองลองไปนะครับ ปึ๊บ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  นะครับ ปั้นดินให้มันแตกๆ ผมปลูกลอยเหนือพื้นนิดนึงเลยนะครับ ฟ้าเริ่มครึมๆแล้วเดี๋ยวรีบปลูกดีกว่านะครับ ฝนจะตกแล้ว ปลูกเสร็จจะได้ไม่ต้องรดน้ำ <laughs> อ้าวเดี๋ยวมาดูตอนปลูกเสร็จแล้วนะครับ ไล่กันทีละต้น เรียบร้อยนะครับ ปลูกด้วยความเร่งด่วนนะครับ พายุมาแล้วนะครับ ดอกราตรี ตัวนี้เป็นกระดังงานะครับ โอ้โห ลมกำลังแบบ แรงเลยนะครับ แล้วไม่รดน้ำด้วยครับ เดี๋ยว <laughs> หนีฝนนะครับ ราชาวดีนะครับ ต้นที่สาม ต้นที่สี่ อันนี้อะไรวะ หอมเจ็ดชั้นนะครับ มาแล้วคึ้มแล้วครับคึ้มแล้วครับ ต้นที่ห้านะครับ บุหงาสาหลีนะครับ น้ำไม่ลดนะครับ เดี๋ยวไปแล้วครับ ฝนจะตกครับ หอมหมื่นลี้นะครับ ถ้าไม่ตกนะ <laughs> บางทีแบบลมมาแรงๆอย่างนี้ก็ไม่ตกก็มีนะครับ แล้วก็ราตรีอีกหนึ่งต้นนะครับ ปิดหัวปิดท้ายนะครับ โอเค ครบเจ็ดต้นแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ไปก่อนครับ ฝนจะตกแล้วครับ ดูนะครับ ฝนผมขับรถหนีแทบตายนะครับ ใบไม้เปียกนิดหน่อยนะครับ ต้นกะเพรานะครับ มาดูที่ดินนะครับ ดูนะ <laughs> ไม่มีน้ำสักหยดเลยนะครับ ตกอย่างนี้อย่าตกดีกว่านะครับ เปิดตัวซะแบบ ยิ่งใหญ่เลยนะครับ แต่แบบ อื้อหือ